สวัสดีครับช่องมอร์แกน แชนแนล วันนี้จะชวนทุกคนเดิน ชมบรรยากาศ ถนนพระราม 4นะครับ เดินไปซื้อของเซเว่น แล้วก็จะมาอัปเดตว่าการทำฟุตบาท คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับทุกคน เนี่ย มันจะออกดอกทุกปีครับดอกสวยๆนะครับ แต่ช่วงนี้มันเย็นแล้วจะมองไม่ชัดนะครับ ดอก สีชมพูนะครับ ตลอดแนว เนี่ยครับเขาปรับพื้นได้สวยแล้วนะครับ คืบหน้าเลยครับ ฟุตบาทใหม่ฝั่งนี้ของพระราม 4ครับ มันออกทุกปีนะครับต้น ปีนี้ไม่รู้มันออกช้าหรือเปล่า ปีที่แล้วผมก็มาเดินถ่าย มา ไม่ได้เดินอัปเดตนานแล้ว มันเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับทุกคน มันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับกรุงเทพหรือว่าที่ไหนก็ตามเมืองใหญ่ๆ เนี่ยผมไม่ได้เดินมาจนคอนโดนี้ เขารื้อ ออฟฟิศข้างหน้าคอนโดออกแล้วครับ มันก็เป็นโล่งๆดูโล่งดูเจริญขึ้นไปเลยครับ มันจะเจริญขึ้นมาทันทีครับ เนี่ยครับถ้ารื้อออฟฟิศข้างหน้าออกแล้วดูมีมิติเจริญน่าเดินมากเลยครับ อีกหน่อยเส้นนี้ก็คงจะเจริญ ทำฟุตบาท ทำอะไรเสร็จสายไฟลงดินก็น่าเดินน่าชมครับ ผมก็ขึ้นบ่อยนะครับรถเมล์สายนี้สีแดงครับไปถึงโน่นนะ หัวลำโพงครับ สีพระยาหรือเปล่า เนี่ยสีแดงนี่ก็ขึ้นบ่อยแต่มาผมขึ้น10 บาทคันโน้นครับมันไอ้นี่ วิ่งมาบ่อยเส้นเนี้ย ส่วนมากรถแอร์ผมไม่ค่อยได้ขึ้นนะถ้ามันใช่หน้าร้อน เพราะรถแอร์มันแพงกว่ารถพัดลมนะครับทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับสีม่วงสวยเลยครับดอก ถ้ากลางวันแดดจ้าๆมันจะชัดกว่านี้ครับ เนี่ยผมเดินมาถึงมาเลยแยกกล้วยน้ำไทยนะครับ เขาปรับพื้นสูงแล้วฝั่งนี้ครับ ทำก่อนฝั่งโน้นครับที่ผ่านเดินมา บรรยากาศ ยามเย็น6 โมงนะครับ นี่ ดูแต่ดอกไม้ ฝั่งนี้ก็เริ่มติดแล้วนะครับ ไปเดินเดินไปให้ถึงนู่นนะต้น นั้นนะที่มองเห็นนะ ที่มองเห็นดอกเยอะๆแล้วค่อยย้อนกลับนะครับ คราดอาจตอนเย็นร้อนนะครับทุกคน6 โมงแล้วยังร้อนเลยครับ บรรยากาศยามเย็นฟุตบาทถนนพระราม 4ครับกำลังปรับปรุงซ่อมแปลงทำใหม่นะครับ วางระบบท่อสายไฟประปาลงไปแล้วนะครับ เหลือแค่ปรับพื้นปูกระเบื้องนะครับอีกหน่อยก็คงเดินสะดวกครับ ตลอดแนวตัวเกาะช่วงนี้ยังมีดอกไม้ออกนะครับดอกไม้บางบานสะพรั่งนะครับ สวยงามครับ ดอกนี้สะพรั่งเลยครับ ลมแรงครับเย็นสบายครับ อยากให้มีฝนจังเห็นข่าวเขาว่าแถวพัทยาฝนตกมันไม่ดกทุกต้นนะถ้ามันดกทุกต้นมันจะสวยครับ สีเข้มดีครับเข้มๆเนี่ยสวย เดินโล่งๆอย่างนี้ก็สบายหน่อยครับไม่ต้องกลัว สะดุดนะ ถ้าพื้นเรียบๆนะครับเราเดินเราไม่ต้องมัวคอยจะมองพื้นนะครับ มองบรรยากาศได้นะครับพื้นมันเรียบ เขตนี้ก่อสร้างนะครับ 2-3 ตึก รถ วิ่งเข้าวิ่งออก ทรานสปอร์ตรถ ปูนพวกอะไรพวกนี้ ถ่ายไปฝั่งนี้ยังชัดกว่านะครับ ฝั่งนี้แจ่มกว่าเลยนะครับ ดอกไม้มองเห็นชัด เหมือนมองเห็นความทันสมัยลางๆนะครับ เนี่ยใหม่ๆขึ้นเยอะ ความทันสมัยย่านนี้ครับ สายไฟลงดินเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละมองทันสมัยทันที ครับคลิปนี้ของผมก็ขอเก็บ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็เดินเก็บบรรยากาศย่าน แถวเนี้ยมาฝากครับทุกคน <laughs> ชมดอกไม้ บาน แล้วก็ การสัญจรจราจร คนกทมครับวิถีชีวิตของคนกทม เป็นชีวิตที่ พลุกพล่าน นี่ครับทุกคน โรงแรมราคาถูกนะครับ ใครสะดวกมาแถวนี้ก็มานอนได้ครับ ชั่วคราว200ครับ คืนหนึ่งก็300นะครับโรงแรมแบบดั้งเดิมนะครับ เขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆโรงแรมม่านรูดนะครับทุกคน คล้ายๆกัน ใครว่ากรุงเทพไม่มี โรงแรมถูกมีนะ <laughs> สมัยนี้เขามีโฮสเทลเนาะที่เป็นนอนรวมๆกันนะ ผมก็ไม่เคยนอนไม่รู้มันเท่าไหร่ราคาเห็นแต่ยูทูบเบอร์ เขาไปเที่ยวแล้วเขาก็ชอบจองแล้วก็นอนห้องรวมอย่างนี้ราคามันไม่แพงเนาะ200 300นี่ก็ ตื่นเช้ามาก็ไปเที่ยวที่อื่นได้ แค่หลับๆนอนๆก็ไม่ต้องอะไรมากมาย ครับ ครับ bye bye ครับเจอกันคลิปใหม่นะครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ